ฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับใครนั่นบอกสำคัญ
เก่งนะพีค
ตามกาลเวลา
จับได้เก่ง
นี่ฮะ บ้านใดในหัวใจว่าเคยลา
ยังสุ
จำว่าค่อยว่าจ้าที่เขาเว้า
ต่อกัน
กัน
เหมือนสวรรค์
ลองอีกสิ
เขาสอนจากคู่ขอเป็นคนอื่นไกล มันจะอยู่ตรงนั้นจะหายตามกาลเวลา ว่าชนค่ะกี่พันปีจะอยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่
เธอจำ
จำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ
เมื่อสวรรค์
แยก ตัวห่างกันหลาย ความรักสอลนใหญ่มาดินสลายอย่างมั่นคงคือตัวคนเดิม ฮักที่แล้วที่แหกโกดฟ้าถึงมีหน้าตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวที่เขาว่าเสริมเพราะเคยคิดยาก วันนี้เราเจอกันแล้ว ยังบอกแค่ว่าต้องจากแล้ว คนที่เฮา ค่อยตามกันเวลา
ให้
คนขาดอีกขีดพันปีจะอยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่
จะจำ
ฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ ยังบ่ห่างกันหลายความหวังสองลงได้อดินสลายยังมั่นคง เลิก ฮักที่แล้วที่แหกโกดฟ้าถึงมีหน้าตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวเสียข่าวว่าเธอบ่เคย
คิด
ยา
อืมเก่ง